วันนี้มาดูมาตรการช่วยลูกค้าฝ่าโควิดเกี่ยวกับสินเชื่อทุกประเภทของธนาคารกรุงไทยจะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยธนาคารกรุงไทยได้ออก ห้า มาตรการเร่งช่วยเหลือลูกค้าทุกกลุ่มฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ตั้งเป้าช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อบุคคลและธุรกิจรวม เก้าหมื่น ล้านบาทโดยแยกเป็นมาตรการสินเชื่อรายย่อย สาม มาตรการจัดเต็มลดค่างวดพักชำระเงินต้นหรือพักชำระเงินต้นและชำระดอกเบี้ยบางส่วน คาดการช่วยลูกค้าสินเชื่อบุคคลรวม หกหมื่น ล้านบาทและมาตรการสำหรับลูกค้าธุรกิจทั้งสินเชื่อฟื้นฟูและมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ประมาณการความช่วยเหลือรวม สอง มาตรการกว่า สามหมื่น ล้านบาทเพื่อลดภาระทางการเงินเสริมสภาพคล่อง เอส เอ็ม อี รักษาการจ้างงานประคองธุรกิจต่อไปได้ โดยนายเอกชัยเตชะวิริยกุลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่าธนาคารได้ช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่องล่าสุดได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยเพิ่มเติมอีก สาม มาตรการโดยคาดการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อบุคคล หกหมื่น ล้านบาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระทางการเงินให้กับลูกค้าสินเชื่อรายย่อยที่ได้รับผลกระทบของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่รุนแรงและขยายวงกว้างในเวลาอันรวดเร็วซึ่งมาตรการดังกล่าวสำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคลที่มีสถานการณ์ชำระหนี้เป็นปกติหรือไม่ค้างชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยเกินกว่า เก้าสิบ วันประกอบด้วย หนึ่ง สินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อ Home for Cash สินเชื่อกรุงไทยบ้านให้เงินวงเงินกู้แบบมีกำหนดระยะเวลาพักชำระเงินต้นและชำระดอกเบี้ยบางส่วนสูงสุด สิบสอง เดือนหรือขยายระยะเวลาโดยลดอัตราผ่อนชำระสูงสุด สิบสอง เดือนหรือพักชำระเงินต้นโดยชำระเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุด สาม เดือนและข้อ สอง สินเชื่อส่วนบุคคลวงเงินกู้แบบมีกำหนดระยะเวลาลดการผ่อนชำระค่างวดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หก เดือน ข้อ สาม สินเชื่อวงเงินกู้แบบหมุนเวียน ได้แก่สินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์ สินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์ ไฟว์ พลัส ปรับเป็นวงเงินกู้แบบมีกำหนดระยะเวลาได้นานถึง สี่สิบแปด งวด หรือตามความสามารถในการชำระหนี้ นอกจากนี้ธนาคารได้ออกมาตรการฟื้นฟูธุรกิจ สอง มาตรการ ประมาณการความช่วยเหลือรวมกว่า สามหมื่น ล้านบาทดังนี้ หนึ่ง มาตรการสินเชื่อฟื้นฟู สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในช่วง สอง ปีแรก โดยอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย ห้า ปี ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน สิบ ปี ได้รับยกเว้นดอกเบี้ย หก เดือนแรก รวมทั้งได้รับการค้ำประกันสินเชื่อจากบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย นานสูงสุดถึง สิบ ปี เปิดกว้างให้ลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่ โดยลูกค้าเดิมที่มีวงเงินไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาท ณ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ขอกู้ได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินเดิมที่มีอยู่กับธนาคารกรุงไทย สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท และลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารและสถาบันการเงินอื่น ณ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ขอกู้ได้ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท นับรวมวงเงินสินเชื่อจากสถาบันการเงินทุกแห่ง และ สอง มาตรการพักทรัพย์พักหนี้ เพื่อช่วยเหลือลูกค้าธุรกิจที่มีศักยภาพและมีทรัพย์สินเป็นหลักประกัน ให้สามารถลดภาระทางการเงินชั่วคราว ในช่วงที่รอให้ธุรกิจฟื้นตัว ด้วยวิธีการโอนทรัพย์ชำระหนี้ และได้รับสิทธิ์ซื้อทรัพย์คืนในอนาคตในราคาต้นทุนรับโอน บวกค่าธรรมเนียม carrying cost หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และบวกค่าใช้จ่ายในการดูแลทรัพย์ที่ธนาคารจ่ายตามจริง หักค่าเช่าที่ลูกค้าชำระมาแล้ว มาตรการนี้ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ค่าธรรมเนียมทุกประเภทที่เกี่ยวข้องกับการรับโอน และการโอนคืนกลับให้ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่มีความประสงค์โอนทรัพย์สินเพื่อชำระหนี้ ต้องมียอดสินเชื่อธุรกิจคงเหลือกับธนาคาร ณ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ และไม่เป็น เอ็น พี แอล ณ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง รวมทั้งทรัพย์สินที่โอนต้องเป็นหลักประกันกับธนาคารก่อน หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสี่ โดยธนาคารเร่งช่วยเหลือลูกค้าในเชิงรุกทุกช่องทางผ่านเครือข่ายสาขาที่มีความใกล้ชิดกับลูกค้า ทำให้รู้ว่าแต่ละรายต้องการความช่วยเหลือด้านใด นอกจาก ห้า มาตรการ ธนาคารยังให้ความสำคัญกับการตอบโจทย์ลูกค้าธุรกิจ ทั้งห่วงโซ่ธุรกิจ ด้วยการเสริมสภาพคล่องให้คู่ค้า และพันธมิตรของลูกค้า โดยออกมาตรการเสริมสภาพคล่อง เพื่อสนับสนุนให้คู่ค้าของสยามพิวัตรและ เดอะมอลล์ กรุ๊ป เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และพันธมิตรทุกกลุ่ม สามารถประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ธนาคารให้ความช่วยเหลือลูกค้าทุกกลุ่มมาอย่างต่อเนื่อง โดยณสิ้น สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ มีสินเชื่อที่ธนาคารให้ความช่วยเหลือตามมาตรการธนาคารแห่งประเทศไทยกว่า หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท โดยเป็นลูกค้าบุคคลกว่า สามหมื่น ล้านบาท ลูกค้าธุรกิจและ เอส เอ็ม อี กว่า เก้าหมื่น ล้านบาท สำหรับลูกค้าบุคคลที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ผ่านเว็บไซต์ธนาคารกรุงไทย และลูกค้าธุรกิจที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรุงไทย ดอทคอม และนอกจากนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โดยติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สำนักธุรกิจทั่วประเทศ หรือกรุงไทย Contact Center ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ